สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพาพี่น้องมาอ่อมกบเนาะจ้า กบนาบ้านเราเนาะจ้า เราก็สิมา อั่น เผาเนาะจ้า เผากบเนาะจ้า เผาทั้งหน้าทั้งหลังเนาะจ้า เผาจนมันแห้งพู้นล่ะพี่น้อง คือลนไก่นี่นะ บัดนี้เราก็สิมาล้างจ้า ล้างให้สะอาดเนาะจ้า ถูกขี้เถ้าขี้ถ่าน ขี้ดินเนาะจ้า
ได้
ล้างเรียบร้อยเราก็สิมา
ไปถ่ายดู
คั่วเนาะจ้า คั่วกบเนาะจ้าเบิ่งท้องมันเด้อพี่น้อง
โอ้ยเขาถ่ายตอนไปเอาใส่หม้อลงหม้อ
มีหยังแหน่ มีแต่ไข่ล้วนล้วนจ้าพี่น้อง อู้ย พี่น้องกบไข่เนาะจ้า
โอ้
ร้อนอายทวนทวนเลยจ้า เราก็สิแบะไข่มันออกเนาะจ้า พู้นน่ะ มีแต่ไข่พี่น้องในท้อง เราก็สิมาล้างอีกเทื่อหนึ่งเนาะจ้า ล้างทางในให้มันสะอาดเนาะจ้า ต่อไปเราก็สิมาฟักเป็นตอนพอดีคำเนาะจ้า แล้วแต่เลยจ้า มักตอนน้อยตอนใหญ่ก็ตัดเอาเลยจ้า ขาโอ้ยใหญ่ใหญ่เลยพี่น้อง เราก็สิมาตัดตอนเรียบร้อยเนาะจ้า พู้นมีฮอดตับพี่น้อง บัดนี้เราก็สิไปทำการอ่อมเนาะจ้า นี่เราก็สิตำบักพริก กระเทียม หัวหอมเนาะจ้า แล้วแล้วเราก็เอาเครื่องใส่ในหม้อเนาะจ้า นี่พี่น้องเป็นตาแซ่บบ่จ้า เราก็ใส่ผักจิงไคนำเนาะจ้า เราก็สิคั่วเนาะจ้า จนแห้งเนาะจ้า คั่วให้มันแห้ง ใส่น้ำปลาร้าลงไปจ้า น้ำปลาแดกแซ่บแซ่บนัวนัวเลยจ้าพี่น้อง ก็สิคนใส่กันเนาะจ้า คั่วเครื่องให้มันหอมหอมเนาะจ้าพี่น้อง ที่ขาดบ่ได้ก็คือผงนัวเนาะจ้ะ ใส่ชูรส แล้วแต่สูตรไผสูตรมันเนาะจ้า เราก็สิคนใส่กันเนาะจ้ะ คนให้มันหอมหอมเนาะจ้ะพี่น้อง ให้เนื้อมันหดเข้ากันเนาะจ้ะ
หม้อก็บ่อยู่กับที่กับทางเนาะจ้ะพี่น้อง จั่งซี้ล่ะอีสานเนาะจ้ะ บ้านนาบ้านบ้านเนาะจ้า
หอมเข้าที่เข้าทางแล้วพี่น้อง พู้นน่ะ ฟดบุกบุกเลยจ้ะ แต่บ่ทันใส่น้ำเนาะจ้ะ เราก็สิคนต่อไปก่อนเนาะ บัดนี้ได้ที่แล้วเราก็สิเอามาใส่น้ำเนาะจ้ะ ใส่น้ำเปล่าไปสองโจกเนาะจ้ะ ก็คนให้มันเข้ากันเนาะจ้ะ มีแต่ตอนใหญ่ใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง พู้นน่ะ ฟดแล้วจ้ะพี่น้อง เราใส่ข้าวคั่วลงไปจ้า เพื่อความข้นของอ่อมกบนะจ๊ะ เราก็คนเนาะจ้ะ คนให้มันเข้ากัน หอมแล้วพี่น้อง นี่ก็เป็นผักของเราเนาะจ้า ที่เราจะใส่ในมื้อนี้ มีผักดอกแค ผักอีเลิศ ผักสะไลเนาะจ้ะ แล้วก็ผักอีตู่ ขมขมอำลำเลยจ้ะพี่น้อง แซ่บแซ่บนำกันจ้ามื้อนี้ ก็ได้ฟดได้เต็มที่แล้วเนาะจ้า เราก็ใส่ผักลงไปจ้า ใส่ผักเรียบร้อยเราก็สิพักไว้คราวหนึ่งเนาะจ้า ฟดแล้วจ้า เราก็สิปิดฝาไว้ก่อนเนาะจ้า ท่าคราวหนึ่งเนาะจ้า ฟดแล้วจ้า บัดนี้ เป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้อง แกงอ่อมกบเด้อจ้ามื้อนี้ ใส่ผักหลายเลยจ้าพี่น้อง ชิมเบิ่งซะก่อนเนาะจ้า นัวบ่ ได้ที่แล้วจ้า เราก็ใส่ผักอีตู่ลงไป เพื่อความหอมเนาะจ้า เรียบร้อยจ้าพี่น้อง ใส่ผักอีตู่คราวหนึ่งเราก็จะปลงไว้เนาะจ้า
ปิดติล่ะ <laughs> ปลงบ่บัดนี้
สุกแล้วจ้า มาเด้อพี่น้องกินอ่อมกบนำกันจ้า อ่อมกบแซ่บแซ่บเลยจ้า มีแต่ตอนใหญ่ใหญ่ มีไข่ มีพวงไข่พร้อมเนาะจ้า กบไข่จ้า
ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปเด้อจ้า สวัสดีจ้า